สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจกับมาวินนะคะ ก็กำลังจะไปตรวจโควิด test นะคะ ตอนนี้ก็เป็นการตรวจครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ตรวจเพราะว่าเดี๋ยวเจกับมาวินกำลังจะกลับไทยนะ ก็ตรวจโควิดก่อนนะคะ ถึงจะได้กลับไทยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะ อันนี้การตรวจโควิดนี่ก็คือขับรถไปตรวจนะคะ ไม่ได้ไปที่คลินิกหรืออะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ขับรถอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะห่างจากบ้านเจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปตัวเมืองซีแอตเทิลกัน เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองไปตรวจกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเจจะเข้าไปตรวจแล้วนะคะ เมื่อกี้ขับผ่านมาแล้ว ก็เดี๋ยวกำลังยูเทิร์นเราก็จะใส่หน้ากากนะ เพราะว่าเขา require ให้เราใส่หน้ากากไปด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นแถวแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรารอยูเทิร์นแล้วก็อยู่ตรงนี้เองประมาณสัก1 นาทีใกล้ๆไม่ไกลนะคะ ตรงนู้นนะคะ มีป้ายอยู่ตรงนู้นนิดหน่อยนะคะ ป้ายนี่ นะมีคนโบกให้เราด้วยนะคะ ไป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 เนี่ยเขาก็จะบอกโควิด test นะคะ นี่ตามป้ายเลย นี่
Oh yeah.
ตอนนี้ก็รอนะคะ รอต่อแถวอยู่ ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาตรวจ ID เรานะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ช่องทางเลยนะคะ เจก็จองไว้ตอนประมาณเที่ยง 20 นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยง 20 แล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ 48-72 ชั่วโมงนะคะ ในการฟังผลตรวจนะคะ ใจก็เต้นด้วยนะ ตุ๊บๆต่อมๆกลัวเป็นนะคะ วิตกจริตอยู่ทุกวันนะว่ากลัวตัวเองจะเป็นโควิดนะคะ แต่เจก็กักตัวอยู่บ้านมาสักพักนึงแล้วนะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ถ้าไปก็คือเข้าป่า
Hit the back. It's okay.
<laughs> Okay.
This will be over in 10 seconds.
Yeah. Okay.
Ready?
Okay.
All right. I'll count once I hit the back. That's okay. Open your mouth. Breathe through your mouth. That is 5, 4, 3, 2, 1. I'm pulling it out. Take your time.
Okay. Okay. All right. Ready?
Halfway there. You're almost done. 5 more seconds, and that is 5, 4, 3, 2, 1. You're done. Not so bad, huh?
No. No.
Good. Okay, give me a second. I'm gonna need to change my gloves and sanitize, okay?
Okay.
I just went to Thailand, Chiang Mai.
So, so, yeah. Oh, did you? Okay.
Man, I loved it.
Okay.
The food, the people.
Yeah.
Thank you.
So I'll count once I hit the back, okay? So are they the airline requesting it or Thailand?
Thailand.
Ah, all right. 1, 2, 3, 4, 5. I'm pulling it out.
So do you guys have to quarantine over there or no?
Mandatory.
How long?
2 weeks.
Even with the negative?
Oh, even the negative. It doesn't matter.
And we have to check
They got two more times.
two more times.
Two
Over there.
more tests, yeah.
Don't move. 1, 2, 3, 4, 5. You're done.
Okay.
Oh, you guys have lots of fun.
Good, good, good job.
Be safe.
Okay.
Eat lots and lots of
All right.
Thank you. <laughs>
Thank you.
pad thai. <laughs> Oh my God, love it.
Yeah, ผัดไทย I will eat that for you.
<laughs> Have a great day.
<laughs> Bye, thank you.
No, it wasn't too bad.
ก็เสร็จ
Huh?
เรียบร้อยแล้วนะคะ ลึกมากๆเลยอะ่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณอีก2 วันถึง 3 วันถึงจะได้ผลนะคะ คนตรวจเยอะมากๆนะ เข้าแถวเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ลึกไปถึงตรงนี้เลยนะ แบบว่า very deep, I can tell it's very very deep
Yeah. Oh, yeah.
คือแบบลึกมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเขาก็ให้ใบแบบนี้มานะ เราก็ไปสแกนนะคะ แล้วก็จะรู้ผลเลยนะคะ ไม่ต้องมารับถึงที่นี่นะ ก็เดี๋ยวเจจะไปแวะร้านเอเชียมาร์เก็ตต่อนะ ร้านนี้ไม่ค่อยได้มานะคะ นานๆจะมาเข้าเมืองในเมืองแถวนี้ทีก็เดี๋ยวจะไปเอเชียมาร์เก็ตต่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นผลกันนะคะ โอ้ลิ้นจี่น่ากินมากเลย เงาะ โอ้
Lobster?
เนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะคะดู
Can't be. I've seen these before. Okay, this is the best seafood I've seen. You want this?
Yeah, very heavy. ดูนะคะ ดู อันนี้ก็สดๆเหมือนกันนะคะ นี่ดู นี่นะคะ อันนี้ razor clam นะคะ อันนี้คล้ายๆหอยหลอดบ้านเราเนาะ นี่ยังสดๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็มีปลาไหลด้วยนะคะ ปลาไหลก็สดนะคะ